เราบอกว่าเราจะไม่คุยเรื่องนี้นะ โอ้โห เขียน เรซูเม่ นี่คือ
พิมพ์ดีดนะคะ
พิมพ์อ่าโอเคเอ้ยตอนนั้นมีคอมพิวเตอร์แล้วนะ
อ๋อเราเล่น
พี่ก็ไม่ได้แก่ขนาดนี้นะ น้องๆคงงง
มีความลุ้น
เราบอกว่าเราจะไม่คุยเรื่องนี้ เราบอกว่าเราจะไม่คุยเรื่องนี้นะ เอาจริงๆนะพี่ว่าพี่ก็ไม่ได้ต่างจากน้องๆหลายๆคนนะ ส่วนใหญ่ตอนเราเริ่มเรียนอ่ะเราก็ยังไม่ค่อยรู้หรอกว่าเราอยากเรียนอะไร พี่เองก็เรียนทางคณิตศาสตร์ กับ ไอ ที ไปก่อน ซึ่งเอาจริงๆก็คือเรียนเพราะว่าเหมือนคุณพ่ออยู่สายนี้แต่ตอนเรามาเรียนก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราที่เราถนัดหรือที่เราชอบ แต่ก็ไม่ได้หมายว่าไม่มีประโยชน์นะฮะ มันทำให้เรามีระเบียบในการคิดที่เราเรียกว่า analytical skills ที่ณปัจจุบันน่ะจนถึงวันนี้มีประโยชน์กับกับชีวิตการทำงานเยอะมากเลย ทีนั้นระหว่างทางอ่ะพบว่าสิ่งที่ที่อยากเรียนจริงๆอ่ะอยากไปทางสาย business business ก็คือธุรกิจก็เลยไปต่อโทอีกใบหนึ่งแล้วคราวนี้ก็ไปทางด้านด้าน management เลย เรียน management อ่ะอันนั้นคือ up skill ของเราแล้วเพราะว่าเราไม่ได้มาเราไม่ได้มาสายนั้นเลยเป็นสิ่งที่ที่สนุกเพราะเราเราค้นพบว่านี่คือสิ่งที่เราอยากเรียนจริงๆคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้สิ่งที่เราเรียนอ่ะเราจะเห็นประโยชน์หรือเราจะไม่เห็นประโยชน์ตอนเราเริ่มทำงานและวิชามีวิชาหนึ่งที่ที่เราชอบโดยเฉพาะอ่ะเขาเรียกว่า strategy ก็คือกลยุทธ์ เขาสอนเรื่อง strategy ก็คือกลยุทธ์ในเชิงธุรกิจในการบริหารคนด้วยซึ่งอันนี้เป็นเป็นทักษะอันหนึ่งที่สำคัญว่า สุดท้ายชีวิตการทำงานอ่ะไม่ว่าเราทำงานสายอะไรอ่ะ สิ่งหนึ่งที่เราหนีไม่พ้นก็คือคน แต่ที่บอกว่ามันวันนี้มันมันเปลี่ยนไปเพราะว่ากลุ่มของคนที่เราเรียกกีกอ่ะ โหตอนนี้ขาขึ้นวันนี้ถ้าคุณมาแบบเป็นวิศวกรคุณมาสายสายเทคอ่ะโหคุณหาหางานได้แน่นอนอ่ะโลกมัน มันเปลี่ยนไปอ่ะนะฮะ เราบอกว่าเราจะไม่คุยเรื่องนี้นะ สมัยพี่ยัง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 ไม่มี Google นะครับบอกไว้เลยนะครับน้องๆสมัยนี้โชคดีมาก โชคดีมากทุกอย่างอยู่ในอยู่ในมือถือ search ได้หมดมีอินเทอร์เน็ตมีมีโซเชียลมีคำตอบทุกอย่างเลยสมัยนั้นอ่ะตอนตอนพี่เริ่มอ่ะก็โอ้โห เขียนเรซูเม่นี่คือพิมพ์นะฮะแล้วก็ต้องส่งไปรษณีย์นะครับส่งเป็นจดหมายไปอ่ะ ต้องส่งไปรษณีย์
พิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์ดีดนะคะ
พิมพ์อ่าโอเคเอ้ยตอนนั้นมีคอมพิวเตอร์แล้วนะเออ
อ๋อเราเล่น
นี่ขนาดนี้พี่ก็ไม่ได้แก่ขนาดนี้นะ น้องๆคงงง
มีความลุ้นมีความลุ้น
มีความโอ้โหมีความลุ้นเปิดแบบเฮ้ยโหได้รับจดหมายแล้วแล้วต้องมาลุ้นอีกนะต้องเปิดว่าคำตอบเขามันจะเป็นยังไงนะไม่ใช่กดปุ่มเปิดอีเมล refresh inbox ไม่ยังไง เอช อาร์ ได้รับเรซูเม่แบบเพียบเลย มันเขาต้องดูปึ๊บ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 อ่าเขาอ่านปึ๊บทีเดียวเขาเขารู้เลยว่า อ๋อ คนนี้เก่งเรื่องอะไรจริงแล้วเรซูเม่ที่ดีอ่ะควรจะอยู่ในในหนึ่งหน้า แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะวันนี้เราไม่ได้ดูแค่ทักษะของสิ่งที่เราเรียนมา แต่เราก็พยายามดูด้วยว่านอกเหนือจากการเรียนกิจกรรมอื่นๆ คุณทำอะไรอะ interpersonal skills ของเรา extra ที่เราเรียกว่า extra curricular activity ก็คือไอสิ่งที่เราทำในในเวลาในเวลาว่างของเราเราเราทำอะไรบ้าง เพราะมันจะบ่งบอกถึง ตัวบุคคลของเรา ว่าเราบุคลิกเป็นคนยังไง คือจริงๆอ่ะต้องต้องบอกว่า Google อ่ะบางครั้งอ่ะมันก็มีทั้งมันมีข้อดีมันก็มีข้อเสียของมันอยู่ ข้อมูลอ่ะเยอะมาก แต่บางครั้งมันเยอะเกิน ตอนเราอยู่ในจังหวะที่เราพยายามค้นพบตัวเราเราหาว่าเอ๊ะมันมีงานอะไรมันคือโหคอนเทนต์มันเยอะมาก คืออ่านอ่านมันไม่จบ เพราะนั้นวันนี้เอเอระบบที่เราเรียกว่า CareerCRAFT ข้อดีก็คือ คนที่กำลังศึกษาค้นพบตัวเองหางานอ่ะคอนเทนต์มันอยู่ที่เดียวหมดอันนี้คือความง่าย คือถ้าเราตอบได้ว่าเราจะทำงานอะไร หรือเราชอบเราคิดว่าเราชอบด้านไหนอ่ะ มันก็จะถอยกลับมาแล้วว่าอ๋อเราควรจะเรียนอะไร ถ้าเราเข้ามาแล้วอ่ะหนึ่งมันก็จะมีมันก็จะมี test มี quiz ให้เราค้นพบตัวเราตัวเราเอง หรือเราอาจจะมีตั้งตั้งธงไว้แล้วว่าเราอยากทำงานอะไรนะครับมันมันก็ไปได้ทั้งสองด้าน ถ้าเราค้นพบตัวเราเราก็จะพอรู้แล้วว่าเราอยากทำงานด้านไหนอ่าทีเนี้ยมันก็มันอาจจะมี gap ถูกไหมครับว่าเอ๊ะ ไอสิ่งที่เราเรียนมากับไอสิ่งที่เราอยากไปอ่ะ ไอ skill ที่เราขาดอยู่มันมีอะไรบ้าง อ่า มันก็จะมี content มีคอร์สที่ อยู่ในระบบคุณเรียนอะไรจบอะไรมาหนีไม่พ้นว่าไงก็ต้อง up skill step สุดท้ายอ่าก็คือการหางานหลายๆ องค์กรหลาย ๆ บริษัทก็คือหาหาคนที่มีเราเรียกว่า skill set ของยุคใหม่ ทาง CareerCRAFT ก็รวบรวม พวกอาชีพหลักๆ ที่มาจากหลายๆ job board มาอยู่ในที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็เราไปดูได้เลยว่าเฮ้ย โอกาสหรืองานที่เราอยากจะทำมีอะไรบ้างนะก็หาง่ายๆ อย่างที่บอกทุกอย่างรวมอยู่ที่เดียวกันหมดเลย นักศึกษาคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน หรือที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะทำงานอะไร แต่สิ่งที่เราทำได้คืออะไรก็คือเราปรับ skill ของเราให้เรามีสิ่งที่ตลาดต้องการ ข้อมูลทุกอย่างที่เราหาอยู่ทิ้งแล้วอยู่อยู่ในระบบที่เราเรียกว่า CareerCRAFT นะฮะตั้งแต่เรื่องของการพบตัวเองนะฮะ upskill สิ่งที่เราต้องเรียนเพิ่ม แล้วก็หางานได้ด้วยนะฮะทุกอย่างอยู่ที่เดียวมาที่นี่เลยมาที่ CareerCRAFT